สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เคยไหมครับที่ตื่นมาแล้วเข่าตึง หรือมีเสียงดังก๊อบแก๊บ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะนี่คือสัญญาณเตือนว่าคอลลาเจนกำลังหมด และอาจทำให้ท่านเดินไม่ได้ในอนาคต แต่หมอช่วยได้ครับ เหมือนลุงสมชายที่เคยเจ็บจนเดินไม่ไหว กลับมาเดินคล่องได้ด้วยผลไม้ 8 ชนิดนี้ โดยเฉพาะผลไม้ที่ 1 ที่คนไทยชอบมองข้าม ถ้าท่านเคยปวดพิมพ์คำว่า เคย บอกหมอหน่อยนะครับ แล้วไปดูกันเลย อันดับ 8 กีวี ทุกเช้าเมื่อตื่นนอน หลายบ้านมักจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟร้อนๆ สักแก้ว คู่กับปาท่องโกทอดกรอบๆใช่ไหมครับ มันอร่อยและเป็นความคุ้นเคย แต่ในฐานะหมอผมต้องขอเตือนด้วยความรักเลยครับว่า นั่นอาจจะเป็นศัตรูตัวร้ายที่ทำให้ข้อเข่าของท่านยิ่งฝืดและแข็งตึงมากขึ้นไปอีกครับ เพราะแป้งทอดและน้ำตาลคือตัวการของการอักเสบ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นผลไม้ลูกเล็กๆ สีเขียวที่มีขนปกคลุมอย่างกีวีแทนล่ะ ก็เรื่องราวจะเปลี่ยนไปทันทีเลยครับทำไมกีวีถึงสำคัญขนาดนั้น หมอขออธิบายแบบง่ายๆนะครับ กีวีเปรียบเสมือนรถบรรทุกคันใหญ่ที่ขนปูนซีเมนต์เกรดดีที่สุดเข้ามาในร่างกายครับ ปูนซีเมนต์ที่ว่านี้ก็คือวิตามินซีนั่นเองครับ ท่านเชื่อไหมครับว่ากีวีลูกเล็กๆ เพียง1ลูกมีปริมาณวิตามินซีสูงกว่า 70 มิลลิกรัม ซึ่งสูงมากครับ และวิตามินซีนี่เองคือหัวหน้าคนงานที่สำคัญที่สุด ถ้าขาดวิตามินซีร่างกายจะไม่สามารถเปลี่ยนสารอาหารที่เรากินเข้าไป ให้กลายเป็นเส้นใยคอลลาเจนได้เลยครับ มันเหมือนกับการที่ท่านอยากจะซ่อมบ้าน มีอิฐมีหินพร้อม แต่ไม่มีปูนซีเมนต์ บ้านก็สร้างไม่เสร็จสักที ผลที่ตามมาก็คือ เนื้อเยื่อรอบๆ หัวเข่าของท่านจะอ่อนแอเปราะบางและบาดเจ็บได้ง่าย เพียงแค่ท่านเดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้น ก็จะรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาทันที เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ผมที่พูดนะครับ แต่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโอทาโกในประเทศนิวซีแลนด์ เขาได้ทำการทดลองและค้นพบความจริงที่น่าทึ่งครับ เขาให้กลุ่มผู้ทดลองทานกีวีวันละ 2 ลูกติดต่อกันเป็นเวลา 1 สัปดาห์ ผลปรากฏว่าระดับวิตามินซีในเลือดเพิ่มขึ้นถึง 31% และสิ่งที่น่าดีใจที่สุดคือ ผู้เข้าร่วมทดลองบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อาการตึงที่ข้อเข่าตอนตื่นนอนลดลงอย่างเห็นได้ชัด พวกเขารู้สึกว่าการขยับขาทำได้คล่องแคล่วขึ้น เหมือนได้หยอดน้ำมันหล่อลื่นให้กับข้อต่อเลยครับ ดังนั้นหมอขอแนะนำวิธีแก้ง่ายๆครับ ลองเปลี่ยนมื้อเช้าดูนะครับ ทานกีวีสดๆ สัก 1-2 ลูกครับ และถ้าท่านไหนฟันยังดีหรือสามารถเคี้ยวได้ละเอียด หมออยากให้ลองล้างกีวีให้สะอาดที่สุด แล้วทานทั้งเปลือกดูครับ เพราะที่เปลือกของกีวีมีใยอาหารสูงมาก ซึ่งจะช่วยเรื่องการขับถ่ายของท่านด้วย นี่คือการเริ่มต้นวันที่ อ่อนโยนและดีที่สุดสำหรับกระเพาะอาหารและข้อเข่าของท่านครับ อันดับ 7 สับปะรดต่อมาครับ เราขยับมาที่ผลไม้เมืองร้อน ที่หาทานง่ายมากในบ้านเรานั่นคือสับปะรด ครับ แต่ช้าก่อนนะครับ ถ้าท่านกำลังนึกถึงสับปะรดกระป๋องในน้ำเชื่อมหวานเจี๊ยบที่แช่เย็นเจี๊ยบ หมอขอบอกให้หยุดความคิดนั้นก่อนเลยครับ เพราะนั่นคือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ น้ำตาลในน้ำเชื่อมคือเชื้อเพลิงที่จะหม่งไฟในข้อเข่าของท่านให้ลุกโชนและปวดมากขึ้นครับ ความมหัศจรรย์ของสับปะรดที่แท้จริง อยู่ในเนื้อผลไม้สดๆครับ ในสับปะรด มีเอนไซม์พิเศษตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโบรมีเลนครับ ท่านลองจินตนาการตามหมอนะครับ เวลาที่หัวเข่าของท่านบวมแดง หรือข้อเท้าของท่านปวดตุบๆ นั่นคือร่างกายกำลังเกิดไฟไหม้เล็กๆ ขึ้นภายใน ซึ่งเราเรียกว่าการอักเสบครับ เมื่อเกิดไฟไหม้ร่างกายจะตกใจและหยุดการสร้างซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เจ้าเอนไซม์โบรมีเลนตัวนี้แหละครับ ที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนนักดับเพลิงฝีมือดี ที่จะเข้าไปฉีดน้ำดับไฟที่กำลังไหม้ในข้อเข่าของท่านทำให้การอักเสบสงบลง และเมื่อไฟดับแล้ว ร่างกายถึงจะเริ่มกระบวนการสร้างคอลลาเจนได้อีกครั้งครับ หลักฐานยืนยันเรื่องนี้มาจากวารสารทางการแพทย์ Clinical Rheumatology ของสหรัฐอเมริกาครับ เขาพบว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อเข่าเมื่อได้รับโบรมีเลนเป็นประจำ อาการปวดและบวมลดลงไปถึง 41% ภายในเวลาแค่ 1 เดือนเท่านั้นครับ และที่น่าภูมิใจกว่านั้นคือ งานวิจัยในประเทศไทยเราเองก็ยืนยันครับว่าการทานสับปะรดให้ผลดีพอๆกับยาแก้ปวดลดอักเสบแผนปัจจุบัน แต่ที่ดีกว่าคือมันไม่กัดกระเพาะอาหารของท่านเหมือนยาเคมีครับ วิธีทานที่ถูกต้องคือให้เลือกสับปะรดสดที่สุกกำลังดีครับ ไม่ดิบเกินไปและไม่งอมจนเละ ช่วงเวลาทองในการทานคือตอนเช้าตอนที่ท้องยังว่างอยู่ครับ เพราะตอนนั้นกระเพาะอาหารจะดูดซึมเอนไซม์นักดับเพลิงนี้ได้ดีที่สุด เพื่อส่งตรงไปช่วยดับไฟที่หัวเข่าของท่านครับ และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า สับปะรดเชื่อมหรือสับปะรดกระป๋องขอให้หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะน้ำตาลคือศัตรูของข้อเข่าครับ อันดับ 6 มะละกอ มาถึงอันดับที่ 6 ครับ ผลไม้คู่ครัวไทย ที่เรามักจะนึกถึงเวลาท้องผูก แต่ความจริงแล้วมะละกอ คือช่างก่อสร้างมือหนึ่งสำหรับข้อเข่าเลยครับ หลายท่านอาจจะทานมะละกอเพื่อช่วยย่อยอาหาร ซึ่งนั่นถูกต้องแล้วครับ แต่ท่านทราบไหมครับว่าทำไมมันถึงช่วยข้อเข่าได้ เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบย่อยอาหารของเราจะทำงานช้าลงครับ เวลาท่านทานเนื้อสัตว์ทานปลาเข้าไป ร่างกายอาจจะย่อยและดูดซึมโปรตีนได้ไม่หมด ทำให้ร่างกายขาดวัตถุดิบไปซ่อมแซมคอลลาเจนครับ มะละกอมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าปาเป็นและมีวิตามินซีสูงกว่าส้มเสียอีกครับ เจ้าปาเป็นนี้จะทำหน้าที่เหมือนกรรไกรคมๆที่ช่วยตัดชิ้นเนื้อโปรตีนที่เรากินเข้าไป ให้กลายเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้เป็นอิฐเป็นปูนในการก่อสร้างซ่อมแซมข้อเข่าได้ทันทีครับ ถ้าไม่มีเอนไซม์ตัวนี้ร่างกายก็เหมือนมีกองวัสดุก่อสร้างวางทิ้งไว้เฉยๆแต่เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรทราบไหมครับเมื่อร่างกายได้รับวัสดุก่อสร้างที่เพียงพอ น้ำหล่อเลี้ยงในข้อก็จะดีขึ้น เสียงดังก๊อบแก๊บที่เคยรบกวนใจเวลาขยับตัวก็จะค่อยๆลดลงครับ ข้อมูลจากวารสาร Journal of Medicinal Food ยืนยันว่าการทานมะละกอช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อได้จริงหลังจากทานต่อเนื่องเพียง2สัปดาห์ครับหมอแนะนำให้ท่านเลือกมะละกอสุกที่เนื้อมีสีส้มแดงเข้มๆนะครับ เพราะนั่นคือช่วงที่มีสารอาหารสมบูรณ์ที่สุด และหมอมีเคล็ดลับเล็กๆมาฝากครับ เวลาท่านปอกมะละกอเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งเมล็ดสีดำๆไปหมดนะครับลองแบ่งมาสักนิดหน่อยนำไปปั่นรวมกับน้ำผลไม้หรือสมูทตี้ของท่าน แม้รสชาติจะขมเล็กน้อย แต่เมล็ดมะละกอมีสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังมากครับ มันจะช่วยเสริมฤทธิ์ในการรักษาข้อเข่าของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้และรู้สึกว่า นี่คือความรู้ใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนและรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับตัวท่าน หมอขอรบกวนเวลาสักนิดพิมพ์คำว่าแข็งแรงลงในคอมเมนต์ข้างล่างให้หมอชื่นใจหน่อยได้ไหมครับเพื่อเป็นการบอกจิตใต้สำนึกของท่านว่า เรากำลังจะกลับมาแข็งแรงกันแล้วครับอันดับ5ฝรั่งเดินทางมาถึงครึ่งทางกันแล้วครับกับอันดับที่5ฝรั่งครับ ผลไม้ไทยราคาประหยัดที่หลายท่านมองข้าม บางท่านอาจจะบอกหมอว่าโอ๊ยหมอฟันไม่ค่อยดีเคี้ยวฝรั่งไม่ไหวหรอกมันแข็ง แต่หมออยากจะกราบเรียนแบบนี้ครับว่าการมองข้ามฝรั่งคือการท่านกำลังทิ้งขุมทรัพย์ราคาถูกไปอย่างน่าเสียดายที่สุดครับฝรั่งได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งวิตามินซี ตัวจริงเสียงจริงครับในปริมาณที่เท่ากัน ฝรั่งมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง4เท่าครับ และยังมีสารไลโคปีนที่เรามักคิดว่ามีแค่ในมะเขือเทศด้วยครับ การทำงานของฝรั่งต่อข้อเข่าของเรานั้นลึกซึ้งมากครับนอกจากมันจะช่วยสร้างคอลลาเจนใหม่เหมือนคนงานที่เทปูนสร้างถนนใหม่แล้ว มันยังทำหน้าที่เป็นเหมือนยามเฝ้าถนน ที่คอยปกป้องคอลลาเจนเก่าที่มีอยู่เดิมไม่ให้ถูกทำลายไปตามกาลเวลาหรือความชราครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ทานฝรั่งประจำถึงดูแก่ช้าและข้อเข่าเสื่อมช้ากว่าคนอื่นครับอาการขาหนักๆก้าวขาไม่ออก หรือรู้สึกเหมือนมีตุ้มถ่วงที่ขาจะค่อยๆดีขึ้นครับ มีงานวิจัยในวารสารเอเชียแปซิฟิกเจอร์นัลพบว่าผู้ที่ทานฝรั่งเป็นประจำติดต่อกัน 6 สัปดาห์ มีความยืดหยุ่นของข้อต่อเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องฟันไม่ต้องกังวลนะครับทางออกมีเสมอครับ หมอแนะนำให้ท่านเลือกฝรั่งพันธุ์ที่เนื้อนิ่มสุกงอมหน่อย หรือถ้าเคี้ยวไม่ไหวจริงๆการนำไปปั่นแยกกากหรือปั่นเป็นน้ำฝรั่งดื่มสดๆทันทีก็ยังได้ประโยชน์มหาศาลครับและข่าวดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานคือฝรั่งมีน้ำตาลน้อยมากครับท่านสามารถทานได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงเหมือนผลไม้รสหวานอื่นๆครับนี่คือผลไม้ที่เป็นมิตรกับผู้สูงวัยอย่างแท้จริงครับอันดับ 4 ผลไม้ยมฝรั่งสีดำหรือ Black Currant เอาละครับเราเดินทางมาถึงครึ่งหลังของการเดินทางเพื่อกู้คืนข้อเข่าของเราแล้วนะครับ สำหรับอันดับ ที่ 4 นี้ ผมอยากพาปู่ย่าตายายทุกท่านไปทำความรู้จักกับผลไม้ชนิดหนึ่งที่อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยสำหรับบ้านเราแต่เชื่อหมอเถอะครับว่าสรรพคุณของมันคุ้มค่าที่จะเสาะหามาทานอย่างแน่นอน นั่นคือผลไม้ยมฝรั่งสีดำหรือที่เมืองนอกเขาเรียกว่า Black Currant ครับทำไมหมอถึงเชียร์ให้ทานเจ้าลูกสีม่วงดำเล็กๆนี้ทราบไหมครับเพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่น่ากลัวเกิดขึ้นเงียบๆนั่นคือการที่ร่างกายผลิตเอนไซม์ชนิดหนึ่งออกมามากเกินไป เอนไซม์ตัวนี้ไม่ได้มาดีนะครับแต่มันทำหน้าที่เหมือนกองทัพมดปลวกที่คอยกัดกินเนื้อเยื่อและทำลายกระดูกอ่อนในข้อเข่าของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ท่านรู้สึกปวดลึกๆเข้าไปในกระดูกปวดแบบรำคาญใจที่บางทีนวดเท่าไหร่ก็ไม่หายแต่ธรรมชาติก็ได้สร้าง Black Currant มาเพื่อจัดการกับปัญหานี้โดยเฉพาะครับความลับของมันอยู่ที่สีม่วงเข้มจนเกือบดำนั่นแหละครับสีนี้มาจากสารอาหารมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินครับหน้าที่ของมันเปรียบเสมือนเบรกครับใช่ครับมันทำหน้าที่เหมือนเบรกของรถยนต์ที่จะเข้าไปหยุดยั้งและชะลอการทำงานของเอนไซม์จอมทำลายล้างเหล่านั้นไม่ให้กัดกินข้อเข่าของท่านไปมากกว่านี้มันคือการปกป้องสมบัติล้ำค่าที่เหลืออยู่ของท่านครับเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากงานวิจัยที่น่าภูมิใจมากครับเพราะเป็นงานวิจัยจากคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของบ้านเรานี่เองครับ นักวิจัยค้นพบว่าสารสกัดจากผลไม้ตระกูลนี้สามารถลดระดับของสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายลงได้ถึง 25% ครับลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าไฟที่กำลังไหม้ข้อเข่าท่านลดลงไป1ใน4ท่านจะรู้สึกสบายขึ้นแค่ไหนอาการปวดลึกๆที่เคยรบกวนการนอนหลับก็จะค่อยๆบรรเทาลงครับวิธีการทานให้อร่อยและได้ประโยชน์สูงสุด หมอแนะนำให้ท่านลองหาแบบแช่แข็งที่มีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำดูนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับต้องเลือกแบบที่ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม หรือท่านอาจจะนำมาปั่นรวมกับผลไม้อื่นหรือถ้าใครชอบทานโยเกิร์ตลองโรยเจ้าลูกสีดำนี้ลงไปในโยเกิร์ตธรรมชาติ มื้อเช้าดูครับรสชาติเปรี้ยวอมหวานของมันจะช่วยกระตุ้นความสดชื่นและส่งสารสีม่วงเข้าไปปกป้องข้อเข่าของท่านทันทีครับอันดับ3บลูเบอร์รี่ป่าเราขยับมาที่อันดับ3กันครับกับผลไม้ลูกเล็กสีน้ำเงินเข้ม ที่หลายท่านอาจจะเคยทานเวลาไปร้านคาเฟ่ นั่นคือบลูเบอร์รี่ครับแต่เดี๋ยวก่อนครับวันนี้หมอไม่ได้มาพูดถึงบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆที่ปลูกในฟาร์มทั่วไปแต่หมออยากเน้นไปที่บลูเบอร์รี่ป่าครับ เพราะนี่คือราชันตัวจริงท่านผู้ฟังครับปัญหาใหญ่อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ข้อเข่าของผู้สูงวัยเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติก็คือระดับน้ำตาลในเลือดครับ เมื่อเลือดเราหวานเกินไปเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนในร่างกายทำให้เส้นเอ็นและข้อต่อต่างๆแข็งกระด้าง เปราะและขาดความยืดหยุ่นครับแต่ครั้นจะให้งดผลไม้ไปเลยชีวิตก็จะขาดความสดชื่นใช่ไหมครับบลูเบอร์รี่ป่าจึงเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบครับบลูเบอร์รี่ป่า มีความพิเศษกว่าบลูเบอร์รี่ทั่วไปตรงที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นกว่ามากและมีน้ำตาลน้อยกว่าแต่มีกากใยสูงครับ สารอาหารในบลูเบอร์รี่ป่าจะเข้าไปทำหน้าที่ซ่อมแซมรอยฉีกขาดเล็กๆครับ ถ้าลองนึกภาพยางรถยนต์ที่ใช้มานานๆสิครับมันจะมีรอยแตกลายงานเล็กๆเต็มไปหมด เส้นเอ็นและหมอนรองกระดูกของท่านก็เช่นกันครับ การเดินยื่นนั่งมาตลอด60หรือ70ปี ทำให้เกิดรอยสึกหรอเล็กๆเหล่านี้ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวดงานวิจัยจากสถาบันโภชนาการของสหรัฐอเมริกาได้ทำการทดลองและพบผลลัพธ์ที่น่าทึ่งครับผู้สูงอายุที่ทานบลูเบอร์รี่เป็นประจำทุกวัน ต่อเนื่องกันเพียง2สัปดาห์ มีความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายดีขึ้นถึง 38% ครับตัวเลข 38% นี้มีความหมายมากนะครับมันหมายถึงการที่ท่านก้าวขาได้ยาวขึ้นเดินได้มั่นคงขึ้นไม่ต้องกลัวว่าจะสะดุดล้มง่ายๆเหมือนก่อนความมั่นใจในการใช้ชีวิตของท่านจะกลับคืนมาครับแต่หมอมีข้อควรระวังสำคัญมาฝากครับ เวลาท่านไปเลือกซื้อหมอขอให้หลีกเลี่ยงบลูเบอร์รี่อบแห้ง ที่มักจะคลุกน้ำตาลมาจนหวานเจี๊ยบ หรือพวกแยมบลูเบอร์รี่ทาขนมปังนะครับเพราะนั่นคือน้ำตาลล้วนๆไม่ใช่ยาดีครับให้พยายามหาบลูเบอร์รี่ป่าแช่แข็ง หรือแบบสดถ้าหาได้นะครับทานวันละ1กำมือก็เพียงพอที่จะช่วยซ่อมแซมรอยสึกหรอให้ข้อเข่าของท่านแล้วครับอันดับ2สตรอเบอรี่มาถึงรองแชมป์ของเราในวันนี้ครับอันดับที่2คือผลไม้สีแดงสดใส รูปร่างเหมือนหัวใจดวงน้อยๆ นั่นคือสตรอเบอรี่ครับหมอเข้าใจดีครับว่าเวลาที่เขาเจ็บ ขาบวมหลายท่านก็ไม่อยากจะขยับตัวไม่อยากจะเดินไปไหนอยากจะนั่งเฉยๆหรือนอนพัก แต่ท่านทราบไหมครับว่ายิ่งเราไม่ขยับข้อต่อก็จะยิ่งยึดติดเหมือนสนิมที่เกาะกินบานพับประตูครับ มันเป็นวงจรที่น่ากลัวคือเจ็บก็เลยไม่เดิน พอไม่เดินก็ยิ่งเจ็บและยิ่งตึงสตรอเบอรี่คือกุญแจสำคัญที่จะมาช่วยตัดวงจรอุบาทอนี้ครับในสตรอเบอรี่นอกจากจะมีวิตามินซีที่สูงมากแล้ว ยังมีสารพิเศษอีกตัวหนึ่งชื่อว่ากรดเอลาจิกครับ สารตัวนี้เก่งกาจมากในเรื่องการจัดการกับตัวการร้ายที่ชื่อว่าคอลลาจิเนสครับ ชื่ออาจจะจำยากหน่อยแต่ให้จำง่ายๆว่ามันคือตัวกินคอลลาเจนครับเวลาที่ข้อเข่าเราอักเสบร่างกายจะเผลอปล่อยเจ้าตัวกินคอลลาเจนออกมาทำลายเนื้อเยื่อตัวเอง กรดเอลาจิกในสตรอเบอรี่จะเข้าไปขัดขวางเจ้าตัวร้ายนี้ไม่ให้มันกัดกินข้อเข่าของท่านครับเมื่อการทำลายลดลงอาการบวมแดงร้อนที่หัวเข่าก็จะทุเลาลงครับ ข้อมูลจากวารสาร Journal of Medicinal Food ระบุว่าการทานสตรอเบอรี่สามารถลดค่าการอักเสบในเลือดลงได้ถึง 37% ครับ เมื่อความเจ็บปวดลดลงท่านก็จะเริ่มอยากขยับตัวอยากลุกเดิน และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูที่แท้จริงและหมอมีเคล็ดลับก้นครัวมาฝากครับเวลาท่านเตรียมสตรอเบอรี่ ปกติเรามักจะเด็ดขั้วสีเขียวทิ้งใช่ไหมครับ หมออยากให้ท่านเปลี่ยนใหม่ครับถ้าท่านจะนำไปปั่นน้ำผลไม้ทานให้ใส่ขั้วสีเขียวลงไปด้วยเลยครับเพราะตรงขั้วใบนั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารต้าน อนุมูลอิสระที่เข้มข้นมากครับมันคือยาวิเศษที่เรามักจะโยนทิ้งลงถังขยะครับ ต่อไปนี้ให้ทานทั้งลูกรวมขั้วใบเลยนะครับเพื่อข้อเข่าที่แข็งแรงของท่านเองตอนนี้เราเดินทางมาใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับเรากำลังจะไปเปิดเผยผลไม้ที่ทรงพลังที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในรายการของเรา แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นหมออยากให้ท่านสูดหายใจเข้าลึกๆครับเตรียมตัวรับข่าวดีที่สุดถ้าท่านรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมแล้วช่วยพิมพ์คำว่า ว้าวลงในคอมเมนต์ให้หมอเห็นพลังของทุกท่านหน่อยครับแล้วเราไปดูอันดับ1พร้อมกันเลยอันดับ1มะขามป้อมอินเดียหรืออัมลาและแล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยครับอันดับที่1ราชันแห่งการฟื้นฟูข้อเข่าและสร้างคอลลาเจนที่ชนะเลิศผลไม้ทุกชนิดในโลกนี้ นั่นก็คือมะขามป้อมอินเดีย หรือที่คนอินเดียเรียกว่าแอมลา และบ้านเราก็คือมะขามป้อมนั่นเองครับนี่คือเรื่องที่น่าเสียดายที่สุดครับที่คนไทยเรามีของดีระดับโลกอยู่ใกล้ตัวแทบจะหาง่ายมากในตลาดนัดบ้านเรา แต่ 99% ของผู้สูงวัยกลับมองข้ามมันไปเพียงเพราะรสชาติที่ฟาดและเปรี้ยวจนเข็ดฟันของมันครับแต่ท่านทราบไหมครับว่า รสฝาดนั่นแหละครับ คือรสชาติของยาอายุวัฒนะที่แท้จริงมะขามป้อม คือแหล่งของวิตามินซีธรรมชาติที่เข้มข้นที่สุดในโลกครับ เข้มข้นกว่าส้มหรือมะนาวหลายสิบเท่า และที่สำคัญ วิตามินซีในมะขามป้อมมีเกราะป้องกันตามธรรมชาติ ทำให้มันไม่เสื่อมสลายง่ายๆแม้จะโดนความร้อนหรือตากแห้งครับเมื่อรวมเข้ากับสารโพลีฟีนอลที่มีอยู่มากมาย มันจึงมีฤทธิ์ในการเจาะลึกลงไปถึงระดับเซลล์ของกระดูกอ่อนและเส้นเอ็นครับหมอไม่ได้พูดเกินจริงนะครับ งานวิจัยระดับโลกในวารสาร Clinical Intervention in Aging ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาที่ทำเอาวงการแพทย์ตะลึงครับเขาพบว่าผู้สูงอายุที่ทานมะขามป้อมเป็นประจำอาการปวดข้อเข่าลดลงไปถึง 42% ครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับและที่มหัศจรรย์กว่านั้นคือเมื่อตรวจดูสภาพผิวหนังและเนื้อเยื่อพบว่าความหนาแน่นของคอลลาเจนเพิ่มขึ้นถึง 24% ครับตัวเลข 24% นี้มีความหมายมหาศาลครับ มันหมายถึงโครงสร้างของผิวข้อเข่าที่เคยบางและสึกกร่อน ได้รับการเติมเต็มให้หนาตัวขึ้นแข็งแรงขึ้น รองรับน้ำหนักตัวได้ดีขึ้น จากที่เคยนั่งยองๆไม่ได้ ลุกจากพื้นลำบากก็จะกลับมาทำได้คล่องแคล่วขึ้นเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อหลายปีก่อนครับสำหรับท่านที่กังวลเรื่องรสชาติหมอมีวิธีทานง่ายๆ มาแนะนำครับถ้าท่านหาผลสดได้ ให้ท่านนำมะขามป้อมมาล้างแล้วแช่ในน้ำเกลือจางๆทิ้งไว้1คืนครับ ความเค็มของเกลือจะช่วยดึงรสฟาดออกไป ทำให้ท่านทานได้ง่ายขึ้น กรอบและอร่อยขึ้นมากครับหรือถ้าหาผลสดไม่ได้การใช้ผงมะขามป้อมชงกับน้ำอุ่นเติมน้ำผึ้งแท้สักนิดหน่อยดื่มทุกเช้าหลังตื่นนอนก็ให้ผลดีเยี่ยมไม่แพ้กันครับ เพียงแค่วันละ1ลูกหรือ1ช้อนชาเล็กๆเท่านั้นท่านก็จะได้เปิดสวิตช์โรงงานผลิตคอลลาเจนในร่างกายให้กลับมาเดินเครื่องเต็มกำลังอีกครั้งครับนี่แหละครับคือพลังจากธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และประหยัดที่สุดที่หมอตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาที่เรื่องของคุณลุงสมชาย ตอนนี้ทุกเช้าแกจะตื่นมาดื่มน้ำมะขามป้อมอุ่นๆ1แก้ว และกินมะละกอสุก1จาน แกเลิกนั่งมองลูกหลานวิ่งเล่นตาละห้อยแต่ลุกขึ้นไปปลูกต้นไม้ รดน้ำผักได้อย่างมีความสุขร่างกายของเรามหัศจรรย์มากนะครับมันซ่อมแซมตัวเองได้เสมอขอแค่ เราให้อาหารที่ถูกต้องอย่ารอจนเดินไม่ไหวแล้วค่อยเริ่มนะครับหมอมีการบ้านเล็กๆให้ครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหมอหน่อยว่าพรุ่งนี้จะไปซื้อผลไม้อะไรใน8อย่างนี้มาทานแค่ชนิดเดียวพอครับเช่นพรุ่งนี้จะซื้อมะละกอ คำสัญญาเล็กๆนี้คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ถ้าคลิปนี้ให้ความหวังท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังเจ็บปวดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเดินเหินคล่องแคล่วสวัสดีครับ